เฮล โอ้ย มาเฮลแฮงแท้ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกับบักหล้าวัฒน์ ศิวดล คนเก่าคนโกคนเดิม คนน่ารักตาฮักตาเอาะพะนาพะนานะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ ตื่นขึ้นมาก็ตอนแรกว่าสิอัดคลิปความสัวของศิวดลเอง หาสายชาร์จบ่เจอ นึกว่าเจ้าของเอาลงรถนะครับ แบตเบิดตั้งแต่มื้อ แบตเกือบมันเบิด ขีดแดงนะครับ มื้อเช้าก็เลยบ่ได้อัด ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ ว่าตื่นขึ้นเฮ็ดหยังแน่ เตรียมโน่นนี่นั่นนะครับ บัดนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง ก็เลยว่าพอขึ้นรถมาชาร์จแบตได้ประมาณนิดนึงนะครับ ก็เลยทักหายายไล่นะครับ ทักหายายไล่กับไอ้กานต์ชัย โอ้ย <laughs> ยายไล่กับไอ้กานต์ชัยมานะ <laughs> ทักหายายไล่กับไอ้เข็มกับนกน้อยนะครับ ก็เลยว่าให้ลาวส่ง GPS ให้ เพราะว่าเดินทางไปบ้านลาวอีกประมาณ 60 กว่าโลนะครับ ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ สิเอาของไปให้เด็กน้องๆนะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เลยผาแต้มมาแล้วนะครับ ก็สิไปพ้อยายไล่ ไอ้เข็ม แล้วก็นกน้อยอยู่บ้านยายไล่นะครับ เรื่องของเรื่องยายไล่ว่า แกงเห็ดกูเลยสิเป็นหมันพะนะ บ่เป็นดอก กินเบิดมื้อก็ได้ ภาษาแนวกินสำหรับศิวดล สิไปซิมฝีมือยายไล่ว่า แซ่บส่ำใด เห็ดละโงกสิดอกใหญ่บ่ ซั้นเด้นะครับ ตอนนี้กำลังจวดอย่างเดียวพี่น้อง จวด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 นะครับ หิวข้าวหิวเออนิดหน่อย มื้อเช้าก็ไปนั่งกินคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาครึ่งทางแล้วนะครับ เราจะไปทำบุญกันที่โรงเรียนเก่าของยายไล่นะครับ โรงเรียนเก่าของยายไล่ บ่รู้โรงเรียนอีหยัง แล้วก็ส่งตั้งแต่พิกัดมานะครับ ก็ถ้าไปเบิ่งว่าไปฮอดบ้านยายไล่แล้ว หน้าตายายไล่สิเป็นจั่งใด หน้าตานกน้อยสิเป็นจั่งใด หน้าตาไอ้เข็มสิเป็นจั่งใด หรือไอ้เข็มตั๋วก็จากบูว่ามาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของแต่ละคนว่าฮอดแล้วสิเป็นจั่งใดหน้าตาแต่ละคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ สัญญาณก็บ่ค่อยมีปานใด ได้เบิ่งเด้อ มีแต่ป่าแต่โคกแต่ดง ไอ้กานต์ชัย เจ้าก็มาเกิดอยู่ในป่าในดงคัก และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็สิสว่างแน่นะครับ ศิวดลขี่มาเมื่อกี้นี่คือ มีแต่โคก อันต้นไม้ขึ้นสูงเบิด เห็นนั่น <coughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนั่น สงสัยสิหาเห็ดป่ากับของป่า เพิ่นก็มาขายข้างทางนะครับ ศิวดลก็เห็นก็ว่าสิจอดซื้ออยู่อีโตนเพิ่น ก็เลย โอ้ย ก็เลยบ่ได้จอดนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าไปซื้ออยู่บ้านยายไล่ ซื้อเห็ดกลับบ้านนี่หม่องหนึ่งนะครับ สงสัยยายไล่นี่สิมาเอาอยู่นี่ เขาเรียกกลางดงบ่ สิมาเอาอยู่นี่นะครับ เพิ่นว่า เอา ขับมาเรื่อยๆ มาเรียงๆ นะครับ พันนะ โอ้ สิว่า โอ้ย เบิ่งคลิปมีแต่ตื่น สิว่าอีกละเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ฮอดบ้านยายไลแล้ว เดี๋ยวศิวดลสิอัดคลิป ให้เบิ่งปฏิกิริยาแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงมายังไงนะครับ เดี๋ยวเลยโค้งก่อน พอขับมาเดี๋ยว <laughs> เฮล บ๊ายบาย เบิ่งซอยหลาเนี่ย ยายไลปักหมุดมา เป็นจั่งใดเนาะ <laughs> เฮือนลาวอยู่ไส เอ้า แม่ข่อยสูนแล้วติ โอ้แม่ม แม่นบ่น้อบัดนี้พี่น้อง ตายตาย เทิงรถกะขูด คันว่าแม่นเดี๋ยวข้อยสิโทรไปด่าลาวคักๆ มึง
อีก 150 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
พุ้น ขอบคุณนะจี
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
โอ้ กะสิแม่นล่ะนี่พี่น้อง แม่นแล้ว เห็นรถอีเขียวลาวแล้ว <laughs> บ่มีหม่องจอดนะ นี่ อีเขียวลาว ป๊าด ว่ามันเอาบนแอว พี่น้อง ลาฮอดแล้ว ลาฮอดแล้ว เอาได้ดี เฮาเอาจั่งใดดีพี่น้อง โทรหาลาวเนาะ ให้ลาวออกมาฮับเนาะ คราวหนึ่ง สิเบิ่งหน้าลาวสิเป็นจั่งใด พี่น้องเบิ่งเด้อ ลาวสิว่าจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด ขออนุญาตใส่รองเท้าคราวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เก่งหลาย
เก่งหยัง
คือมาถือ
มาถือจังไหนใครอยู่
มาอยู่ในป่าในดงล่ะ
ยื้อเขาว่า
ทากระมนใช่พี่เเสร็จผมมาท่านแล้วอยู่
นั่น ป้า
จอบพามก็มาล่ะสิสู้ขวัญ ปวดลูกนกก็มา
นี่บ่อพาม
อยู่ในพาม
แม่พามหยังนี่
พอพามสวัสดีครับ
คือ สัญญาณมันบ่มี เอาสวัสดีครับพ่อพามครับ
พอพาม
เอาคือมาเถือกดมกินดีแท้
เออ
เอา
เรายังว่าบ่ถึกแหม
บ่แม่นนกยูงดิ เขาสิได้มาดมกินเอา
งอให้กระต่าย
บ่
เออ
อันว่าสิว่าอันอีหยังก่อ
ได้แล้วแกงเฮ็ดไว้ให้อยู่
อาลือ
มานตะเห็ด
หนาคือเฮ็ดเนาะอย่าง
นี่ก็บ่แม่นเห็ดธรรมดา
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยัง
เห็ดปวกเฒ่า
เขาขึ้นผู้เบาเลย
เฒ่าคือผู้เว้านี่ล่ะ มันสิสูนแล้วบ่
เอาเข้าซื้อขวัญแล้วเขาก็สิไปลงศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ศูนย์เด็กเล็กเสร็จพอศูนย์เด็กเล็กเสร็จแล้วก็จะมาโรงเรียน
อืม
มาโรงเรียนเสร็จแล้วก็จะมากินข้าวตรงนี้
อืม
แล้วก็นู่นนี่นั่นก็อะไรยังไงก็ว่ากันอีกที
อืม
พอกับข้าวทำอยู่นู่นเสร็จหมดแล้วรอไปโรงเรียน
อืม สรุปคลิปเมื่อคืนลงก็บ่ได้
เออ
เห็นบ่บอกแล้วมันบ่ได้สตรีมเพราะว่าเราบ่ได้กดอัน
เป็นอ่ะ
กดหยุดบอก
เออเราบ่ได้กดอันนั้น
เอาปกติถ้าเกิด Android มันตัดให้เด้ อันนี้ละหมุนติ้วติ้วเอาลงมาทำไมอยู่ผู้อยู่ข้างๆนะ
บ่ เอาแน่ไผล่ะบ่มีดอกพี่น้องสิว่าอีก
ว้าวป้า
มีแต่ตุ๊กตาน่ะเต็มอยู่นั่นน่ะ
เอาผักคุ้มก็ยังอยู่ในรถ
อ้าว
ผักคุ้มไหม
พี่น้อง
วัดป่าเนี่ยนอนเลยเนี่ย
เออ
พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละ เอาหยังบ่ว่าลืมหยังบ่ เอาลงไปชาร์จแบตนำเนาะ
มีไฟอยู่ดอก
จะ
บ้านเขามีไฟอยู่
มีอยู่ติเบิ่งพี่น้องจะเจ้า
เขาคือเขาว่าถือว่ะ
เอา
เอาอีหลี
เขาตามมาอันไหนบ่ปักมดให้นะบ่
มา นำอีจีนี่ล่ะ อีจีเก่งกระดอ
นะ
คอยว่าหันย่าเจ้าอย่าเอิญคนหลายเด้อคอยว่า
อันบ่ตอนแรกข้อยว่าข้อยมาผิดงานข้อยมางานอันเสาลงหลุม
บ่ขอยว่าย่ายเจ้าอย่าเอิญคนเด้อ บ่ได้หลายกูบ่ได้เอิญไผได้หลายพันว่า
เออ คอยเห็นเต้นเอาแม่
เออ
จะได้ละสูมาถือบ่นอ
มีหดเต้นมาเด้อ
อืม
ไป อ่ะถามกระมดไทยหอดไทยเหรอ
คำมันใช่หยังว่าแม่นมาฮอดแล้วเขายังโทรหาแล้ว
บาดนี้หัน กระมดใช่นะว่าอัดอยู่บ่
ว่า อัดอยู่
มันว่า
<laughs>
บ่ทันว่า
เอาแป๊บหนึ่งสัตว์แป๊บหนึ่ง <laughs> บอกเพื่อนไอ้เข็มพี่น้องปองไปคร
ครับ สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีเจ๊ไล
สำบายดีสำบายดี
บ่สำบายกับสิมาหอดปานนี้พี่น้องไกลปานนี้
ผู้ลางคนก็อัน แวะวัดประมาณหาวัดหกวัดแต่ได้มาฮอด
คันหัวผาแต้มมันทางขึ้นมานี่
เออ
ตื่นเช้ามาผาแต้มแล้ว
บ่บรรยากาศดีดี
นกน้อยแล้วบ่บอก
อันนี้ก็ภาชนะใดนี่ สวยมาก
ภาชนะใดบอกพื้นภาชนะใดมือเศร้า
พระชนะใดอันบ้านน้องเดินหมู่ข่อยนะ เจ้าของผลงานเพลงอันคือคนละคน
ภาชนะใด มันภาชนะใดมันบ่แม่นชื่อคน
อืม
อันนั้นมันชื่อนักร้องภาชนะใดแม่นบ่
อ๋อ บ้านเดียวกันหมู่กัน
บ่ ติ
จะบ่รอซ้ำข่อยดอก
บ่ล่ะเนาะ
เบิดจกโหลกฟ้า
มาเด้อพี่น้อง อีกสักครู่เราก็สิไปอัน แจกของ
ครับ ตื่นเต้นตื่นเออ
กินบ่เบียร์ กิน
อหย่างเกาะน้ำเก๊กฮวย
เบียร์เบียร์
เปียยุทธใส่นามปนะ
โอ้นำพะนะมื้อนี้อันก็เป็นวันอัน
น้ำเปล่า
วันนี้วันเกิดเจ๊ไล
ฉลองผู้สูงอายุ
นะครับ
รับเบี้ยยังชีพมื้อนี้
Happy Birthday เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้เยอะๆปิดวงกันให้มันหมาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันจั่งซี้อันศิวดลอัน
จังใด
ปิดวงก็อย่าให้ยืนไกลแหน่เด้อ
โอ้ยตกหลุมตรง
ไม่หยัง
เอาโทรหามันมึงดูมันฮอดไสล่ะ
เดี๋ยว เจ้ามาสิใกล้ไผดอก
มื้อนั้นคือสิเจ็บท้องกะทันหัน
เนาะข่อยก็สิปวดท้องอยู่เด้ออีหลี
ย้าน เอา
แววๆมาผู้นี้
จั่งซี้
แววๆมาผู้นั้นกะนี่ผู้นี้กะนั่น
ลูกนก ลูกนกเอาอาหารทะเลมาแหน่เด้อ
เป็นหยัง
มันก็สิได้สมเหตุสมผล ผู้แพ้อาหารทะเลท้องเสียอย่างหนัก
ตำเอาตำหงซะ
สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
บ่ตำบักหุ่งกินซุมื้อ
บ่
เขาก็สิมาว่าเอ้าคือมันจะท้องเสียมื้อนี้
เอาพี่ตีเพเนาะ
ฮะ
พี่ตีเพ
บ่
สิบเอาพระเอกสองพระเอกไปใส่สิบแตกสักกะสัน
สิบแต่เขาสิว่าเอาคือมีหลายสูตรอยู่
เออคือตัดมาหลายสุด
มันบ่คือฟังบ่ขึ้น
เอาจังใดดี
สิซื้อไปฮื้อไปให้
ตกห่าน
เอาสิ่ง
ตกห่าน
ที่เฮาบ่ค่อยกินคืออะ
ตกห่าน
โอ้บ่เสี่ยงปานนั้นดอก บ่กล้าเสี่ยงปานนั้นดอก อย่ายืนไกลอัน
เอาห้าแป้นเดิงดิ
อย่ายืนไกลกมลชัยเด้อไปก็ได้ บ่กล้ายืนไกล
ข้อยก็บ่กล้าเย็นไก่เพิ่นดอกได้ยินข่าวมาเนาะ
ไปเตรียมเสื้อไว้แล้วสิไปจองไว้
ฮะ
โทษน้ำละไปธุระก่อนจังว่ากัน
โอ้ย
โอเคโอเคจังว่ากัน
อยู่วัดบ่ซุมื้อนี้อยู่นำยาคูบ่
เอา หวงบ่ <laughs>
Thank you
ผู้บ่าวเพิ่นพี่น้องผู้บ่าว
เพิ่นอยู่อัน เพิ่นอยู่อะ บ่แม่นอันน้องฮักกันนี่ล่ะเพิ่นอยู่นำอยู่วัด
ฮะ อ๋อเออ อืม
เพิ่นเป็น สายเหลือง
นะ <laughs>
บ่ถูกใจ มาเด้อพี่น้องครับ อีกจักหน่อยเฮาก็สิไปอันโรงเรียน คือว่าได้ตุ๊กตามา
ได้บักหลาย
บ่ เด็กน้อยอยู่ศูนย์เด็กก็ประมาณ 30 พอบ่
พ่อกันบ่วะ ถ้าว่าพ่อเฮ็ดจั่งใด
บ่พอกันมันญาติกันตัวเนาะ
เนอะ นั่นจังม่วน
เดี๋ยวสิไปเอาอันเอาอันขนม แต่ว่าอันมีสิเอาพัดลมไปอันแจกศูนย์เด็กแล้วก็แล้วศูนย์เด็กก็จะไปโรงเรียนใหญ่
นี่พี่น้องเห็นแต่ในอั่นเฟซลาว สีสิวสีเขาเอิ้นสีหยังวะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเข้ม
สีเหล่
สีสิว
อันนี้ละบ้านอยู่ป่าคักเนาะ พ่อ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับ ให้คนพ่อเปิดเพิ่งเห็นนี่พอ
เราบ่อัน
บ่ค่อยออกกล้อง
เรา ยังเหลือกระมวลชัย 3-4 คนนี่ล่ะถ่าก่อนแป๊บนึง โทรถามมึงหอดใส่ล่ะ โทรหาไอ้แม่มันจังรับ
บ่ บ่หลับเด้พี่น้อง
เสร็จผมอยู่ตอนนี้น่ะ
เซ็ตผมบอก
เขาสิเริ่มศูนย์แล้ว
เสริมที่ศูนย์แล้วล่ะ
พนันเมื่อเช้าโทรหาอันไอออกไปแล้วพ้อกันพุ่นอยู่พุ่น
อันไหนใช่ว่ามานำกัน
เอา
อ้าว มาแล้วกันเขาก็แยกกันตัวเนาะ
เลยสิโปะ
คนละวัด อ้วนใช่ปะมันเป็นน้ำแหวนเนาะ
ค่อยเลยเจ้า
คอยนี่ไหม
ไม่ค่อยศูนย์หรอบ่
ลอตเตอรี่มาแล้วลอตเตอรี่มาแล้ว
ใส่ลอตเตอรี่หนูสิพาพี่น้องเลือกลอตเตอรี่เอารางวัลที่หนึ่งเนาะ
มาพี่มาพี่ รางวัลที่หนึ่งหันบ่มีดอกอยู่หันมีแต่รางวัลที่สองรางวัลที่หนึ่งก็เอามาแล้ว045
ตัวใดเนาะเป็นเนาะ เดี๋ยวแต่80พี่น้อง
8 8 5 045ก็บ่มีเนาะ
45ไปแล้ว
58
84ยังซ้ำนั่นหนึ่ง
30 832เอาขึ้นมาแท้
อ้าว มักอัด
มัก81พุ่นได้หลาย
81ไปแล้วบ่ทางนี้ บ่เห็นทางนี้ แนมเอาแล้ว
มักแล้วพี่น้องมักแล้ว832
อืม
บ่รับติ
มาหลับ
โทรหาแม่มึงดู
บ่มี
611832
อืม
เดี๋ยวก็โทรหาแม่
สามใบเลยค่ะเลขชุดสามใบ
มักเลข1 81มาแผงใดก็แผงนั้น
อืม
เอาดีๆเด้อพระเอกวัด
วันเกิดยายไลอายุเท่าใดก็สี่
60
โอ้ <laughs> ป๊าดมากกวางมากไก่เอาตัวใดเอา832นี่ล่ะเนาะ
จ้ะเดี๋ยวนี้ไปหมานหมานเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้จะมือหมานสามใบพอดี ชุดละสามใบ ที่กันเบิดตัวเดียว
32หรือ02วะ สิซื้อวันเกิดหรือสิซื้ออายุเนาะพี่น้อง843 602พี่น้องว่าเอาตัวใดดีพี่น้องป้องปายบอกหลานเนี่ย เอาจั่งซี้ เอาวันปิดวงวันที่29จบ
นั่น
เออจ้ะเออ29
จบค่ะวันปิดวง
สามใบ
บ่มีเลขซื้อ
<laughs>
เอาวันปิดวง316429เติดๆรางวัลที่1 18 ล้านเข้ากระเป๋าแล้วพี่น้อง เออ
ใส่เอามาโทรศัพท์
หันไป
หมานเด้อตกมันหมานตกมันหมานตกมัน
18 ล้านเศร้าลำเลยเศร้าลำเลย
18 ล้าน สิได้เอิ้นคุณวัดได้บัดนี้
เออคุณว่า
คุณวัฒน์ ศิวดล
โอ้ยไม่คืองามแท้พี่น้องสิเก็บไว้แล้วเบิ่งเนี่ย อย่างงามเลย
โน่นนะ แบงค์50อ้อยต้อย
แม่มีอีกบ่แรกในเตียง
บ่มีจ้ะเพิ่น
เจ้
แลกนำเพิ่นนั่นล่ะ
งามงาม
อาหมานเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
18 ล้าน
18 ล้านพี่น้อง
อัน
โอ้ยหนักเงินนี่หนักเงิน
<laughs>
เอว
ให้ไปนำแม่เด้อ
บ่เอาใส่ชาติเดียว
เอ้า ก็สิบ่รู้จักกันเลยติบัดนี้
บ่ฮู้จักอ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าไอ้เข็มมาเดี๋ยว
ว้า
จั่งมาเบิ่งศิวดลอยากเบิ่งหน้าเลาคือกันว่า เรานัดกันกับศิวดล8 โมงเช้าแต่ตอนนี้มัน9 โมงกว่าแล้ว
อืม
ถ้าเบิ่งหน้าเลาเลยตอนเลามา พี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าเลามาฮอดแล้ว เบิ่งข้อยสิทำท่าหรือสิเครียดอีหลีน้อ เอ้าเป็นตาซังอีหลีเดะแต่เราบอกว่าอั่น
อีหลีเครียดเครียดเลย
เอ๊ะอันมันไกลแท้นู่นนี่นั่น
อืม
บอกเราย่าง
เฮาล่ะอีหลีมากกับมากกวงมากไก่ไก่กับไก่กว่าหมู่
ไกลก็ไกลกว่าหมู่มาฮอดก็มาฮอดก่อนหมู่
เครียดเครียดอีหลีเครียดเลย
เบิ่งเจ้าของบัดนี้พู้น
อืม ดิ้นเลยนี่ดิ้นลงซักไงไงคือขี้กระเดียนนี่ดิ้นเลย
บ่แม่นเด็กน้อยเดะ มันสิสุดแล้วติ
ใช่ล่ะ
เอาจั่งใดดี
วีลาบ่ลงฮอดรถ
ข้อยเริ่มจาก
ศูนย์บ่
ศูนย์ เราสิเอาจั่งใดดีพี่น้อง โอเทล คันแข้ว
พี่น้องนัดกัน8 โมง จนนี่จนวันเพิ่นสิ
ตอนนี้จักโมงเอาเวลามาเบิ่งกันดู
สูตรควันสูตรหยัง
เวลาไทยต้องเป็นจั่งซั้นเวลาไทย
นี่
กับฝรั่งเป๊ะ
อัน9 โมงกว่าแล้ว
เออ
เห็นบ่นี่9 โมงกว่าแล้ว
9:15
สวัสดิเสด็จ สงสัยสิโยกผมอยู่
อัน เรื่องของเรื่องมื้อเช้าเราบ่ได้โยกผมเดะเพราะว่าไดร์อั่นปลั๊กไฟมันบ่มีมื้อเช้า ก็เลยได้หยุมๆเอาไดร์มา
อะไรมานำเตะ
ข้อยบ่เว้านำดอก
เป็นปานสส
นี่แหละแม่ยายรวยมาพี่แม่
ย่ากลับมา
บ่เว้า บ่เว้านำ สิ
เดี๋ยวพระเอกเถอะ
ไหว้
ล่ำบ่เป็นจักก่อน ล่ำเพิ่น ล่ำ เป็นแต่เนี่ยเกาะ อยู่เดียว ครับ นี่ยังนี่เฮ็ดคลิป เฮ็ดหยังกะสิยากกับเขาหยังเดี๋ยวนี้ มากับก่อนเวลาบอกว่า9:30มาเร็วฮะ
มาก็ถามนั่นถามนี่โลด
มากะถามหาหม่องกินโลด
นัดกันแต่ว่าจักโมง
แม่หิวข้าวบ่ กินก่อนหรือสิ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวคอยไปดำกินเองเดี๋ยวคอยไปดำกินเอง
หมอเพิ่นน่ะ เฮ็ดนี่แล้วก็เนาะแล้วจะกินเนาะ ให้เพิ่นน่ะ
พี่น้องบ้านเดี๋ยวหูเขาเครียดกัน
ไปแม่ไปแม่
เป็นอย่าง เฮ้สวัสดีครับพี่น้อง มาแหวรอดมาแหวรอด
ไปแม่ไปเข้าห้องน้ำ
เขาอยู่
เอา
ห้องน้ำมีน้ำเปียกวันนี้ทุ่งทำ
ฮัลโหล
เปียกอยู่แม่นบ่
ฮัลโหล
คุณนะ
บ่เว้านำ
บ่บอกนะ
มื้อนี้เบิดมื้อข้อยสิบ่เว้านำเลา
เออขามมาขามมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนฮอดอัน มาอีกมาอีก
ทำเป็นบ่สนคุณนะ
เออสดแก้วมาก่อนเลยสดแก้วมาก่อนมานิดนึงมันจะมีทางแดง
ห้องน้ำก่อน ไปไสก็ไปบ่ต้องมาเว้า
เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
แมวดีครับ
เลี้ยวซ้ายเข้ามาแล้วก็พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาแล้วก็ฮอดละ
แม่มานั่งก่อนติเข้ามาทางใน
เออเอามา แมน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 แล้วก็ตรงมาอีกนิดนึงจะเห็นทางแดงมันจะมีเห็นต้นบกแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยทางแดงๆ
8:30
ป่ามันสองข้างทาง
8:30 มานอนใกล้ๆ
รอบแล้วได้นี่
คือหน้ามันถ้าอยากทาแป้ง
ไอ้เหลี่ย
บ่มีติ
บ่ทอดไข่บ่มี
เอาไหมเสียปี
บ่มีแป้งทาหน้า
ไหมเสียปีอยู่ไหน
เจ๊ไลจะมีแป้งฝุ่นทาหน้าบ่
นี่ดินี่ดิ
เบิ่งข้อยสิงอนเลาเบิดมื้อมื้อนี้อีหลีข้อยว่าอีหลี สูนเลา เห็นด้วยบ่
เห็นด้วยงอนเลยเครียด
สิไล่สด
ถ้าเพิ่นมาใกล้เดี๋ยวมันสิเหม็น
อืม
เฮียวสวัสดีครับเอ้าเขาบ่บอกเนาะ
สุดน่ะเอ้า
ทางเขาไก่
หาข้าวหอมติ
เขามีคนไก่
สิมาหอมหยังหนู น่ะแล้วเบิ่งแหน่ปานว่า ทาสอีหยังอโลดโอ๊ย
สิว่าท่าทางติบอกมาดู
เงืดพุ่นน่ะน้ำหอมเพลงเพลงน้ำบ่อาบตื่นขึ้นนั่น
มาแม่มาแม่มาแม่
อาบอยู่ ทางไผนี่
ฮะ
สรุปทางไผ
เอาทางพี่นางก็ได้ก็
เดี๋ยวเราสิสู่ขวัญกันนิดนึง เพื่อเป็นพิธีเพื่อ สู่ขวัญหลับศพ
อ้าวแสดงว่าหิวข้าวอยู่นี่
เดี๋ยวเขาจะกินข้าวมาแม่
ไปเข้าน้ำบ่
พ่อขนาดมาส่งขวด น้ำเปล่าน้ำเปล่า
สิว่าจั่งใดดีให้เลาเข้าห้องน้ำมาแล้วแล้วเดี๋ยว
ขอบคุณครับผม
มาโซเลกับเลาอีกจักนาทีหนึ่ง
นะครับ
อืม
ว่า
สิปิดคลิปนี้
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มันสิเตยแล้ว
เป็นจั่งใดดีเอาจั่งใดดีกับเลาเอา
บอกมันว่าอัน อย่าล่ำร้ายเด้ออันเข้ามักเตย บอกพ่อพามแล้วอย่าล่ำร้ายเข้ามักเตย
สีสีเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตามตาม
อาแปงก็มาสาเดี๋ยวก็ว่า อันโทรหากันคือว่ามาแต่เช้าแต่
ก็มาแต่เช้าอยู่ เอากล่องใดนี่กล่องนี้หรือกล่องนั่น
อันนี้ไลฟ์สด
อันนั้นพูด
โอ้อันนั้นไลฟ์สด
อันนี้ไลฟ์สด
สวัสดีครับทั้งนั้นแหละก็สวัสดีทั้งนี้พร้อมครับสองกล่องครับ เอาหมูครับว่ามีตาดำกับตาขาวคือตาเขียว
มาเขามาเขามา
เอาดังที่สวย
นั่นน่ะ
นะฮะโอ้ป้า
ไปเข้าไปลูก
เขาพักผ่อนเจ้าก่อน
ไปวาดเข้าไป
งอนงอน
ลูกเข้าไปลูก
ครับพี่น้องก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วก็บ่มีหยังหลาย
แม่หมอลำกับ
ได้พ้อกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิไปกินข้าวกับแกงเห็ดนำยาไลเนาะแล้วก็
เราเห็นกับเขา
ไปวัด
เดี๋ยวสิไปโรงเรียน
แล้วก็
โอ้ว่าแม่นไปโรงเรียน
ต่อแล้ว
ไปโรงเรียนเอาของไปแจกเด็กน้อยนะครับ
ไปศูนย์เด็กแล้วก็ไปโรงเรียน
ก็ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้ความรักความแพง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้
ครับ
สวัสดีค่ะ
ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ
เห็นก่อน ม่วนม่วนหลายม่วนแล้วอยู่ดีแม่แม่ได้
พี่น้องไป
ใช่แม่ก่อน โอ้ยคนเป่าเต็มจ้า
กินข้าวว่ากันกินข้าวหรอบอก
ต่อบอ หาน้องหมีเลยบอก
ฮะนี่ฮะเขากินข้าวทั้งในนี่เนาะกินได้แบบ แล้วก็เห็นก็มาไล่แต่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปโรงเรียนน้ำกันเด้อจังหน่อยเจ้าหน่อยไม่
เดี๋ยวจังหน่อย ก็สิ จังไดไปโรงเรียน
เดี๋ยวจะไปเบิ่งไลฟ์สดครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้อง
ฮะแต่งหน้ามาก่อน
แต่ง อยู่ดีมีแรงคือกันครับพี่น้องนะครับผมก็
บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงคือกันกับทีมงานไอ้การใช้นี่แหละ กับ
ถ้าหน้าต่างนี้นะจ๊ะหลังหน่อยเป็นหลังใหญ่
เข็มกับวัดนี่แหละนะครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกท่านทุกคนนะครับที่ยังพอกัน ในช่วงไลฟ์สดและก็คลิปต่อๆไปครับพี่น้องคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะ
ครับพ่อ
ขอบคุณครับพี่น้อง
ทราบผมก่อนเอา
เอาละครับพี่น้องตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับพาไอการชัยแล้วก็ไอเคมานะครับส่วนพี่การชัยก็ได้พัดลมแล้วก็คุณแม่ๆทั้งหลายก็ได้
เอาคู่บาเนี่ยเอา ที่มอบพัดลมให้คู่สองโตวันเกิดผม
เขาเอิ้นหยังก็ขนมนม
เอา
ขนม
เนยนะครับมาแจกเล็กน้อยนะครับตอนนี้
อันนี้ก็เอาไปไว้ก่อนเอา
นี่คือบรรยากาศเด็กๆก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เอาทีนี้ เอาไปเอาเลยไปเอาเลยเอา <laughs> โอ้ เอามอบพัดลมให้ มอบพัดลมให้เอาไป เอามาถ่ายรูปมา เก็บมาถ่ายรูปมอบตุ๊กตาด้วย
ไปวัดไป
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป นักเรียนไปอยู่ข้างหน้าแล้วนักเรียนเอา อุ้มเอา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  คนละตัวคนละตัว เอาไปยืนข้างหน้าเร็ว เก็บมาถ่ายรูป เก็บมาถ่ายรูป
แล้วถ่ายรูปก่อนก็ได้แล้วค่อยแจกได้หน่อย
มาถ่ายรูปไหม รูปกัน
ถ่ายถ่ายถ่าย
มา
ไอ้
เย่เย่แล้วเย่ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ลางงเนี่ยคืออะไร
ลางงเนี่ยคืออะไรโอเคไหมโอเคไหม
อ่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆนะหนึ่งสองสามเฮ้นะอ่ะหนึ่งสองสามเฮ้
เอาไปหนึ่งสองสามเย้
ว่าท่านได้ตื่นบ่
ครับผมขอบคุณครับ ให้รวยถูกหวย ลอตเตอรี่ที่หนึ่ง เอาโอเคเดี๋ยวไปโรงเรียนไงต่อเดี๋ยวเอาต้องบอกคู่
ใครจะเอาตัวไหนมาเร็ว
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
หัวขาดวะเหรอ นี่ใคร
เอาอุ้ย
นี่
ขอบคุณครับเลยขอบคุณ
ได้เลยได้เลย
เอามาในตัวนึงเอามาในตัวนึง
ที่เหลือก็เอาไว้นี่แหละครับประธานน้อง
ไอ้วันนั่งย่อลงไปถ่ายรูปกับน้อง
สนุกเอง
อ่ะถือตุ๊กตา อ่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆถ่ายรูปกับนวัดหน่อยลูกหันมา หนึ่งสอง
นางงามรักเด็ก
หนึ่งสอง
โอเค
โอเค
แต่ยังไม่ได้
มา
ก็จะเรียนอยู่เนาะ
ได้ไปได้ไป
ได้ไปได้ไปไป
น้องคู่พอเนาะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ที่เหลือก็ เอาอยู่เนาะคู่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
โอเค
ได้นั่นแหละ
ไปยืนไปยืน
นะ
เออเอา
ไม่ยังเกีย
ต้องทาย
เอาทาย
ไป
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคครั
โอเค
บ
ขอบคุณมากนะคะ
มีหลายแบบตุ๊กตาที่หลายขนาดอะตอมจะได้เล่นตุ๊กตาแล้วมีเยอะแยะเลยเห็นไหมคุณดู เห็นไหม
บ่อีกสักเด็กกับปวดเลยค่ะคืออบตเมื่อกี้นี่ค่ะ
มีพัดลมด้วยนะเด็กๆจะได้เย็นๆแล้ว
เย็นแล้วบัดนี้เย็นแล้ว
อีนกหนูหูแล้วเป็นอย่างเล็กหน่อยคือบ่ยิ้ม
เป็นหยัง
เห็นตำรวจเล็กหน่อยอยากได้บ่ยิ้ม
ไปฮะไปไป
กอดอยากกอดมาอยากกอดมา เอามาใส่นี่เอามาใส่ เออมาใส่ทำไม
เอาอันนี้อย่าง
เป็นหมา
เป็นบ่ล่ะ
เป็นบาบู
เป็นบ่
เอาไปใส่กระเป๋าไปก่อน
นี่เขาเอามือใส่ เอามือโจกดาบ ไป อะตอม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 
ปากเลยดิอ้าปากก็ได้พ่อ อ้าปากแล้ว
ไปโรงเรียนไงต่อ
โอเค แต่ก็จะเป็นหมวกของหลาน ของหน้าหนาวขอเก็บขึ้นนะ เอา อันนี้ขอเก็บขึ้นมันติดมานำ
ไปต่อขอบคุณหลายๆครับ